รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ 12 ปี นีโอไลฟ์ ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแมก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
อย่าเพิ่งหนาวยังไม่ทันจะเข้าเลย
แค่นี้กลัวแล้วแค่นี้ก็กลัวแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ครับ
รัชนีมหานิยม
ครับพวกเราสองคนเช่นเคยนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กออน
ทัวร์นะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้สั่นเพราะว่าวันนี้จะพาไปแบบ หนาวๆกันเลย
ก็ไม่แน่ใจว่าจะหนาวจริงหรือเปล่าเพราะตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไร
สงขลาอำเภอหาดใหญ่
ก็ไม่รู้ว่าจะมีน้ำแข็งเนาะ
ใช่
ไอโดม
ไอโดม
ว่าเป็นยังไง
เขาบอกว่า
หนาวมาก
-15 องศา
โอ้จริงเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ก็ไม่รู้นี่แหละเพราะว่าท่าน
รอง
ส่งมาท่านรองอยู่ทางนู้น
ท่านรองสวัสดีค่ะ
ครับ
ไม่ใช่
รูปเหรออ๋อรูปนี่ตัวจริง
ตัวจริงท่านบอกว่าเดี๋ยวตามมา
ถ้าท่านเสร็จภารกิจจะตามมาแต่วันนี้เราจะมีน้องปลานะครับเป็นประชาสัมพันธ์พิเศษหาดใหญ่ไอซ์โดมเนี่ยอยู่ข้างในโอเคเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนชุดด้วยนะครับเพื่อที่ไปดูข้างในมีอะไร
มีประติมากรรมไงแกะการแกะสลัก
เขาแกะในน้ำแข็งเหรอ
เดี๋ยวไปถามน้องปลาดีกว่าไหม
ได้ เดี๋ยวเราไปเอาเสื้อกันก่อน
ใช่เดี๋ยวน้องปลาจะตกงานซะถ้าว่าทารัฐพูด
โอเคถ้างั้นช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ 12 ปี นีโอไลฟ์ ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแมก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
เข้ามาแล้วข้างในนี่คือน้อง
ปลาค่ะ
น้องปลา
พี่เป็นอะไรคะ
เอาหูออกยังไม่ได้เข้าไปเลย อาจารย์สงสัยมากินสตอเยอะแน่เลยมาหาดใหญ่
สตอเบอร์แหล่เหรอ
ไม่ใช่สตรอเบอรี่
ไม่ใช่สตอเฉยๆ นะครับตอนนี้ก็อยู่กับน้องปลานะครับเป็นประชาสัมพันธ์พิเศษหาดใหญ่ไอซ์โดมนี่แหละนะทำไมพี่ต้องเทอะทะขนาดนี้น้อง
คือข้างในมันอากาศมันติดลบ15 องศาค่ะเราก็ต้องนิดนึง
-15 องศา
ใช่ค่ะ
โอ้พี่เปลี่ยนผ้าถุงก่อนได้ไหมล่ะ
กระโปรง
มันไม่หนาวแย่
ค่ะ
แล้วก็โอเคงั้นไปข้างในกันเลย
ค่ะไปกันเลยค่ะ
แผ่นดินของไทย
อันนี้เป็นในส่วนของห้องปรับอุณหภูมินะคะก่อนที่จะเข้าไปข้างในเพราะว่าถ้าเราไม่ปรับเนี่ยเดี๋ยวเราจะเกิดรับสภาพไม่ไหว
เที่ยวไป ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้ ตรงนี้คือโซนอะไรคะน้องปา
เป็นโซนหงส์กับมังกรค่ะ
ช่างที่มาแกะที่นี่
เป็นช่างที่มาจากเมืองฮาร์บินค่ะ
อ๋อ
พยายามเป็นอาจารย์เป็นอะไรคะ
ต้องเต้นเลยครับวอร์มตัวเองหนาวมากนะครับ
ค่ะ
โอเคครับไปเถอะ
อาจารย์รู้สึก
แล้วก็ในส่วนนี้เป็นในส่วนของโซนอาเซียนค่ะ ก็จะมีจุดเด่นของแต่ละประเทศนี่ค่ะ ซึ่งเราได้แสดงเป็นประติมากรรมไว้อย่างเช่นทางด้านหลังนี้นะคะ เป็นเจดีย์
ชเวดากองใช่ไหมให้เดานะ
นั่นค่ะมีป้ายอยู่ค่ะ
ยังไม่เห็น
มี
ดูเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขา
มีพระธาตุด้วยอาจารย์
ใช่พระธาตุชเวดากอง
ค่ะ อันนี้เป็น
ภาพหนูต้อง
ในส่วนของโบสถ์นอตรดามนะคะ
นอตรดามเราไปมาแล้ว
ที่มีดอกไม้อ่ะ
ใช่นี่ไงนี่ไงตรงนี้ไง
เหมือนไหมคะ เหมือนจริงไหม
เหมือนดอกกุหลาบ
อ๋อโอเคใช่ถูกต้องแล้วครับ
เก่งไหม
ค่ะ
อยู่ที่ไหน
ในส่วนของ
ที่
ฝรั่งเศส
ประติมากรรมถัดไปนะคะ
อันนี้เป็น
มัสยิดค่ะ
มัสยิดอะไร
โอมาอาลี
โอมาอาลี
ประเทศบรูไน
เมืองไทยเรานี้มีของดีมากมาย
อันนี้เป็นนครวัด
ค่ะประเทศกัมพูชา
สวยอะยอมไปอาจารย์กลับบ้านแล้ว
เปลี่ยนเป็นคันนี้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้โอ้โหมีรถด้วยอ่ะ
อันนี้เป็นรถจิ๊ปนี่ค่ะของประเทศฟิลิปปินส์ อันนี้เป็นรีสอร์ทหรูของประเทศสิงคโปร์ค่ะ
นี่มาอีกโซนหนึ่งละ
ค่ะ
นะครับ
ซึ่งเป็นโซนไฮไลท์ของไอโดมนะคะ
ไฮไลท์ยังไง
ด้านหลังของเราจะเป็นสไลเดอร์ค่ะ
สนุกมากเลย
สนุก
ตื่นเต้นไม่เอา โอเคเดี๋ยวเราไปส่วนที่4ต่อ
มาค่ะ
มีด้วยเหรอ
มีค่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าอุโมงค์ค่ะ
ไม่ไปละ
เชิญค่ะ
หนาว
ช่วงนี้สนับสนุนรายการโดย
ก้าวสู่ 12 ปี นีโอไลฟ์ ก้าวไกลสู่สากล
ดีโอจินโซแมก
สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
อันนี้เป็นส่วนม้าหมุน เด็กๆก็สามารถที่จะมานั่งได้อย่างเดียวนะคะไว้ถ่ายรูป
นั่งได้เฉยๆเรือ
เป็นจะเข้าในส่วนของโซนใต้ท้องทะเลแล้วค่ะ
อ๋อบ้านท้องทะเล มีเรือโจรสลัดสวยสวยสวยปลาหมึกยักษ์เป็นอะไรล่ะฮะเมื่อกี้บอกเราเต้นทำไม ตอนนี้เต้นเองซะแล้ว มันไม่ไหวมันเย็นจริงๆนะบอกคุ้มจริงๆนะแค่เข้ามาเอาบรรยากาศก็คุ้มแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่น้องปาบอกว่าต้องมีการวอร์มตัวเองก่อนนะมาปรับอุณหภูมิก่อนเนาะเพราะมันสำคัญมากเลยดีไม่ดีออกไปนี่อาจจะเป็นหวัดได้เลยนะโอเคอ่ะไปครับ
มากมี
และแล้วก็รอดตาย
โอ้โห
จากทั้งอุณหภูมิและสไลเดอร์
ใช่ เพราะว่าเย็นมาก
เย็นมากเย็นมาก
ทำไมไม่คิดว่าหาดใหญ่จะเย็นขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปบอกเพื่อนๆว่าหาดใหญ่เย็นมาก
เย็นมาก
คุณต้องเตรียมเอาแบบเสื้อกันหนาวมาด้วย
จริงๆ ตอนแรกตอนจะเข้าไปก็ยังดูถูกอุ้ยไม่หนาวเท่าไหร่หรอกนะ
ใช่
ปรากฏโอ้โห หนาวได้ใจจริงๆ เพราะฉะนั้นคำถามท้ายรายการเราจะถามถึงเรื่องอุณหภูมินี่แหละ ว่าอุณหภูมิในหาดใหญ่ไอซ์โดมเนี่ย
ค่ะ
อุณหภูมิกี่องศา
ค่ะ
ก็ไก่ครับ
-10 องศาค่ะ
ขอไข่ครับ
-15 องศาค่ะ
โอเครีบตอบมาทาง Facebook ของเรานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้จะแจกอะไร
แจกเพียวเซนเต้
เพียวเซนเต้เป็นตัวไหนครับ
Day cream จากท่านดรนภเวชกุล
Day cream ครับผม
แล้วก็
ได้ไหมคะ
อีก เสื้ออีกหนึ่งตัวของสยามธุรกิจเป็นเสื้อยืดสำหรับคนที่โทรกิ้งก้างเข้ามาหน้าจอเลย
ครับ
หนึ่งตัวค่ะ
แหมถ้ารีบไม่รีบตอบนะครับ จะเสร็จพิธีกรร่วมของเราแน่นอน
ไปเลยค่ะเสร็จก็ตอบเลยแล้วของเลย
โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องปลานะครับประชาสัมพันธ์พิเศษหาดใหญ่ไอซ์โดมมากนะครับน้องปลาขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่านะคะกฤษฎาบุญราชผู้ว่าจังหวัดสงขลาค่ะ
ครับ
สำนักงานจังหวัดสงขลาค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ
ครับครับและโรงแรมบุรีศรีภูบูติกโฮเทลนะครับและผู้สนับสนุนหลักของเราครับ
ค่ะ ค่ะบริษัทนีโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้านเอ็กซ์และร้านคุณผิงค่ะ
นิตยสารลีเดอร์ไทม์
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้ผลิตคุณภาพจาก นีโอไลฟ์นะครับ True Move S 3G Plus iMobile เพราะเราเข้าใจ
วีโอทีวีสยามธุรกิจค่ะ
และ
กระทรวงมหาดไทย
ครับผม เราสามคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เย้